เดี๋ยวเรามาดูต้นองุ่นนะครับ ก็ ผมซื้อวันตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหานะ มาถึงที่บ้านผมก็วันที่ สิบหก ก็ใช้เวลาประมาณ เก้า วันนะ มาถึงปุ๊บผมก็ลงปลูกนะครับ ปลูกแล้วผมก็พ่นฮอร์โมนนะ ตอนนี้กิ่งก็เริ่ม ตาก็เริ่มแตกมาแล้ว ตอนแรกมันมีแค่ต้นนี้นะที่มันแบบแตกตามันแตกดีมากเลย คือตามันแตกก่อนที่เขาส่งมาถึงผมแล้วตามันก็ออกแล้วนะ ตามันก็ออกได้ประมาณไหนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ อ่า ตามันก็จะออกประมาณนี้นะ เห็นไหม ตามันก็จะออกประมาณนี้นะ แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ายังไงต้นนี้ก็ต้องติดนะ เพราะตอนแรกสองต้นนี้มันไม่มีแล้วทุกคน ตามันยังเป็นแบบนี้อยู่อะ มันเป็นดอกตุมๆแบบนี้อยู่ครับสองต้นนี้ แต่คือผ่านไปเก้าวันนะ ก็ตามันเริ่มออกมาแล้วฮะ ตอนแรกนึกว่าจะได้เอาเป็นต้นกล้าเนี่ยที่เป็นต้นป่าเอาไปปลูกแล้วค่อยเอายอดนี่มาเสียบนะ เอาไปเอามาไม่ใช่แล้วติดสามต้นเลย ก็ตอนนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยไปนะ อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะทุกคน มันเป็นปุ๋ยอ่ามูลสัตว์นะที่เป็นก้อนๆเม็ดๆที่เขาอัดเม็ดนะทุกคน มันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะ ถ้าระยะแบบนี้ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีรากก็น่าจะเน่านะ เพราะว่ารากเพิ่งแตกมาใหม่ครับ เห็นเส้นขาวๆไหมนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรากต้นองุ่นนะ ก็มันแตกรากได้ดีมากเลยครับทุกคน ผมพ่นฮอร์โมนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ที่เขาอัดเม็ดเป็นของปุ๋ยมูลสัตว์ครับทุกคน ต้นนี้ก็มีอยู่นะราก อ่า นี่ไง นี่ไง รากเห็นไหมทุกคน ขาวๆอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารากนะ ก็ถือว่าโตเร็วมากฮะ ก็เก้าวันนะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์นะทุกคน